สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักนะครับกับเหรียญ1 บาทสยามรัฐ ช้างสามเศียรนะครับหรือช้างไอราพตนะครับของรัชกาลที่6 เหรียญนี้ผมเคยพูดไว้ในคลิปรับซื้อเหรียญกระสาบนะครับหรือเหรียญช้างสามเศียร สยามรัฐนะครับในคลิปที่แล้วแต่คลิปที่แล้วจะมีภาพมาให้ดูคลิปนี้จะมีเป็น เหรียญให้ชมกันเลยนะครับเหรียญให้ชมกันเลย เหรียญ1บาทที่ท่านเห็นในวิดีโอนี้นะครับเหรียญ1บาท สยามรัฐนะครับหรืออาจจะเรียกว่าเหรียญมหาวชิราวุธสยามมินนะครับด้านหน้าของเหรียญจะระบุแบบนั้น ด้านหลังจะเป็นสยามรัฐนะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเหรียญไอรยาพตหรือช้างสามเศียร ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าจะเรียก ลักษณะแบบไหนแต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่าเหรียญ เงินพระบรมรูปตาไอรยาพตนะครับส่วนใหญ่จะเรียกแบบนี้ เหรียญ1บาท เหรียญนี้นะครับมีการ ผลิตออกมาใช้นะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2456 นะครับ ซึ่งมีการผลิต ต่อมา หลังจากเหรียญหนวดนะครับหรือเหรียญ1บาทของรัชกาลที่5นะครับ ซึ่ง ตอนในช่วงรัชสมัยนะครับของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะครับในช่วงวันที่ 23 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2453 เป็นต้นไป ยังมีเหรียญ เงินเหรียญตาเงินชนิด1บาทนะครับที่ออกใช้หมุนเวียนในช่วง เปลี่ยนถ่ายรัชกาลนะครับคือเหรียญหนวดหรือเหรียญรัชกาลที่5นะครับ ก็มีการ ใช้เหรียญเหล่านั้นอยู่นะครับจนมาปีพุทธศักราช 2456 จึงได้มีการผลิตเหรียญนะครับกระสาบตาขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ คือเหรียญนี้นั่นเอง นั่นก็คือเหรียญตาไอริยาพตนะครับโดยความแตกต่างนะครับด้านหน้าของเหรียญ นะครับด้านหน้าของเหรียญจะเป็น พระบรมรูปรัชกาลที่6นะครับ แล้วก็ แล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู ขออนุญาตนะครับ แล้วก็ ด้านหลังของเหรียญนะครับหรือด้านเราจะเรียกว่าด้าน ก้อยนะครับหรือด้านหลังพลิกกลับไปที่ด้านหลังของเหรียญ1บาทจะเป็นรูปตาไอริยาพจน์นะครับหรือจะเรียกว่า เหรียญช้างสามเศียรนะครับก็ได้แล้วก็จะมีปีพุทธศักราชระบุอยู่ ซึ่งมีทั้งหมดเพียง6พุทธศักราชเท่านั้นถ้ามีเกินพุทธศักราชกว่านี้เป็นเหรียญปลอมนะครับเป็นเหรียญปลอมแน่นอน เหรียญปีพุทธศักราชที่ระบุนะครับด้านหลังของเหรียญนี้คือปี 2456 2457 2458 2459 2460 2461 นั่นเองและหลังจากช่วง 2461 นะครับในปีนั้นก็มีการผลิต เหรียญกระสาบนะครับที่ มีการผลิตธนบัตรนะครับชนิดราคา1บาทแทนเหรียญกระสาบเหรียญเงินนะครับ ตั้งแต่ปี 2461 เป็นต้นมานั่นเองนะครับ แล้วเหรียญนี้นะครับออกครั้งแรกวันไหนนะครับเหรียญนี้ออกครั้งแรกวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2456 นะครับเป็นการออกใช้งานเหรียญนี้นะครับเป็นในรูปแบบของเหรียญหมุนเวียนครั้งแรกนั่นเอง แม้จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกับหมู่นักสะสมทุกๆท่านนะครับซึ่งสภาพเหรียญ นะครับ บ่งบอกถึงมูลค่าราคานะครับในการแลกเปลี่ยนในการซื้อขายกันด้วยเพราะนั้นถ้าสภาพเหรียญไม่ได้ใส่วิ้งนะครับหรือมีรอยสึกหรออยู่แน่นอนแหละว่าราคาที่ทางเราเองรับซื้อ นะครับก็จะต่ำลงนะแต่หลักๆแล้วเหรียญ1บาทเนี่ยนะครับราคาไม่ต่ำกว่าหลักร้อยแน่นอนนะไม่ต่ำกว่าหลัก 200-300 ไม่ต่ำกว่านี้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะถ้าสภาพอย่างที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ500 600นะครับเราก็รับ นะอาจจะรับ สูงกว่านี้ซึ่งถ้า ไม่กิฟไม่ผ่านการใช้งานเลยแบบแทบจะ สมบูรณ์แบบเรารับหลักพันนะครับรับหลักพันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่มีเหรียญกระสาบ นะครับเหรียญนี้เหรียญช้างตาไอริยาพจน์นะครับเหรียญนี้นะให้ดูดีๆเพราะว่า จะมีเหรียญหนวดนะครับเหรียญของรัชกาลที่5นะครับ ที่มีการปลอมแปลงสูง โดยสังเกตง่ายๆนะครับว่าด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่5นะครับและด้านหลังจะมีคำว่ารอสอนะครับ128 127อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มีการปลอมแปลงสูงมากแล้วก็เหรียญบล็อกปลอมแปลง ถ้าดูเผินๆนะบางบล็อกเนี่ยเหมือนของจริงของแท้เลยนะครับและเหรียญเหล่านี้ มีถ้าเป็นของจริงนะมีมูลค่าหลัก 100,000 ขึ้นเพราะว่าเป็นเหรียญหายากและ นะครับ ซึ่งเราเองเนี่ยไม่รับนะเราไม่รับเหรียญเหล่านั้นเพราะว่า เหรียญเหล่านั้นปลอมแปลงค่อนข้างมีหลายบล็อกแล้วก็สูงมากนะครับเราอาจจะไม่รับซื้อนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญนี้ตามคลิปวิดีโอที่ท่านเห็นอยู่นี้เรารับซื้อแน่นอนนะครับเรารับซื้อแน่นอนส่งภาพมา ให้ชม นะครับส่งภาพมาให้ชมเหรียญ1บาทมีน้ำหนักประมาณนะครับ 14.91 กรัมถึง15 กรัมโดยประมาณนะบวกลบ ไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ นะครับ ขึ้นอยู่กับความสึกนะถ้าสึกมากเนี่ยน้ำหนักก็จะหายไปแต่ใกล้เคียงประมาณนี้แต่ถ้าห่างประมาณนี้ เยอะเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แล้ว และเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30มิลลิเมตรหรือประมาณ3เซนนะครับ3เซน มีความหนา 0.25 เซนนะครับหรือ 0.25 หรือจุด นะครับประมาณนี้ 0.25 เซนติเมตรมีความหนาของตัวเหรียญนะ นี่ ความหนาของตัวเหรียญ นะครับ นะครับนี่คือจุดสังเกตลองมองนะครับลองมอง ลองดูนะครับใครมีส่งภาพมา ซึ่งเหรียญประเภทอื่นๆนะครับ เราก็รับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1บาท เหรียญ5เหรียญ1บาท2 5 1 7เหรียญตาคุดนะครับทางเราก็รับก็ลองส่งภาพมาก่อนแต่ถ้าเป็นเหรียญเหล่านั้นน่ะเป็นเหรียญหมุนเวียนก็จริงแต่เป็นเหรียญหมุนเวียนในช่วง ปีพ.ศ. 2500 ขึ้นมาแล้วนะครับ 2500 ขึ้นมาเนี่ยมีจำนวนหมุนเวียนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็หาพบได้ ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นเราจะไม่ได้รับราคาแพงบางคนคาดหวังว่า เรา เหรียญเก่าเหล่านี้นะครับแต่ละเหรียญ ควรจะได้หลักร้อยจริงๆ ขึ้นอยู่กับความหายากนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนในการผลิตในช่วงนั้นแล้วก็ระยะเวลานะครับ ถ้าเหรียญ อย่างเช่นเหรียญครุฑเนี่ย สภาพผ่านใช้งานเนี่ย นะครับและมันเป็นเหรียญหมุนเวียนที่มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับในท้องตลาดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว บางท่านส่งมาถามนะครับ1เหรียญแล้วก็มีอยู่1เหรียญจะขายให้ เราก็บอกตามตรงว่าเหรียญมันไม่แพงนะคุณลูกค้าแล้วก็เหรียญเหล่านั้นอ่ะถ้าคุณลูกค้าไม่มีจำนวนมากเนี่ยมันไม่คุ้มในการส่งนะมันต้องเสียค่าส่งพัสดุอะไรเงี้ยมาให้ทางเรามันไม่คุ้มของคุณลูกค้าเพราะเหรียญหนึ่งเนี่ยที่เหรียญเหล่านั้นที่เรารับเนี่ย ถ้าเหรียญผ่านใช้งานเนี่ยเรารับราคา15 บาท ถึง25 บาทต่อเหรียญขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าสภาพแบบผ่านใช้มีรอยแล้วก็มีรอยสึกหรอค่อนข้างเยอะ นะครับเราก็ ให้ราคาสูงไม่ได้นะเราให้ราคาสูงไม่ได้ นั่นแหละถ้าลูกค้ามีจำนวนเยอะมันคุ้มนะถ้ามีจำนวน1,000 เหรียญเนี่ยก็คูณไปนะครับ 1,000 เหรียญเราอาจจะรับ 15,000 เหมามาเลย ซึ่งลูกค้าก็คุ้มไงแต่ถ้ามีอยู่เหรียญเดียวเนี่ย เราให้ลูกค้า15 บาท20 บาทเนี่ย แน่นอนแหละมันไม่คุ้มสำหรับลูกค้าเพราะฉะนั้นอันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยว่าเหรียญเหล่านั้นมันเป็นเหรียญหมุนเวียนมันไม่ได้หายากแล้วก็ไม่ ได้เป็นสิ่งที่ มีเยอะนะครับมันมีค่อนข้างเกลื่อน เป็นสิ่งที่มีเยอะตามท้องตลาด ตาม ระบบ เป็นเหรียญเก่าก็จริงแต่ มีจำนวนค่อนข้างสูงแล้วก็หาง่ายใครๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นเหรียญใครๆก็มีเนี่ย มัน เรารับแพงไม่ได้นะต้องเข้าใจแต่ถ้าเป็นเหรียญนะครับอย่างเหรียญสยามรัฐสยามมินนะครับหลักร้อยแน่นอน นะสภาพต่อให้ไม่เป๊ะนะครับ ไม่เป๊ะไม่แบบ สวยปิ๊งเลย เหมือนไม่ผ่านใช้มาเลยเราก็รับนะครับในราคาหลักร้อยมีแน่นอนนะอันเนี้ยถ้าเป็นเหรียญเหล่านี้คุณลูกค้ามี2เหรียญก็คุ้มมีเหรียญหนึ่งก็คุ้มที่จะส่งมานะครับคุ้มที่จะส่งมานะอันนี้ก็ฝากบอกฝากคุยไว้ก่อนเพราะบางท่านเนี่ยส่งเหรียญมาเยอะ นะครับส่งเหรียญส่งภาพเหรียญไม่ใช่ส่งเหรียญมาส่งภาพเหรียญมาให้เราดูเยอะแล้วก็บอกว่าอันนี้มันไม่ได้หรือแม้กระทั่งเหรียญ ที่ระลึกนะครับซึ่งเราไม่ได้รับแล้วตอนนี้เมื่อก่อน ผมจะรับเหรียญที่ระลึกเนี่ยเป็นถุงละ100เหรียญ นะครับแล้วก็เป็นเหรียญแบบ UNC ไม่ผ่านการใช้เพราะเหรียญเหล่านั้นมีจำนวนการผลิต ที่เยอะแล้วก็เป็นอยู่ในเหรียญที่ไม่ได้หายากอยู่ใน วาระโอกาสสำคัญที่มีการผลิตเหรียญออกมานะครับ คือเรียกว่าไม่ได้หายาก ขนาดนั้น เพราะนั้นเราไม่ได้รับแบบเหรียญหนึ่ง 1,000อะไรเงี้ยนะครับเรารับเป็นแบบเหมา 100เหรียญนะเพราะว่าถ้ารับเหรียญหนึ่งเนี่ยมันไม่คุ้มเราเหมา100เหรียญ 3,500 4 3,000 2,500 ขึ้นอยู่กับจำนวน การผลิตและความหายากนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่ตอนนั้นนะซึ่งตอนนี้เราไม่ได้รับแล้วเพราะว่าเหรียญเหล่านั้นเรามีแล้วนะครับตอนนี้เรา กลับมารับเหรียญ อีกแบบแทนแต่ยินดีครับถ้าจะส่งมาพูดคุยกันยินดีแล้วผมก็บอกชี้แจง ใน message นะครับพยายามตอบ message ทุกๆคน นะแล้วก็บอกว่า เหรียญนี้เราไม่เล่นนะครับเราไม่รับแล้วหรือยังไงก็ว่าไปเพราะคลิปนั้นออกมาเมื่อปี 2019 มันผ่านมา2ปีแล้วนี่ก็ 2021 นะครับ นะ การรับซื้อของเรานะครับประเมินราคาผ่านภาพ ประกอบเพราะนั้นถ่ายภาพมาอย่างชัดเจนนะครับถ่ายด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนที่สุดและส่งมาให้เราประเมินก่อน ถ้าประเมินแล้วและคุยแล้วราคาลูกค้าโอเคนะครับเราจะให้ส่ง ตัวเหรียญนะครับมา ที่อยู่ของร้านเรานะครับเพื่อเราจะได้ดูเหรียญว่าเหรียญที่เราคุยกันไว้ กับเหรียญที่ส่งมาเนี่ยโอเคใช่ไหมปลอมไหมนะครับถ้าโอเคเหรียญแท้ นะครับไม่มีปัญหาเราโอนเงินทันที ในขั้นตอนการเปิดกล่องเนี่ยเราจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูตั้งแต่ กล่องปิดสนิทซีลสนิทส่งมาจากไปรษณีย์แล้วแกะกล่องเปิดนะครับเพื่อ ป้องกันในเรื่องของ ลูกค้าส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับไม่ใช่ที่ตกลงกันไว้ด้วยหนึ่งและลูกค้าก็อาจจะโมเมว่า เราส่งไป นะครับอันนี้เป็นการ save ทางร้านด้วยและ save ทางลูกค้าด้วยที่เรา จะโมเมว่าคุณลูกค้าไม่ส่งอะไรมานะเพราะนั้นเป็นการ save ทั้งสองฝ่ายเราก็จะมีการอัดวิดีโอการแกะแล้วก็ส่งให้ลูกค้าชมทุกครั้งนะครับชมทุกครั้ง ถ้าทุกอย่างโอเคปุ๊บนะครับเราก็จะโอนเงินไปให้ทางลูกค้าตามที่ตกลงกันไว้นะครับตามที่ตกลงกันไว้เพราะนั้น ในทุกขั้นตอนนะครับ พิสูจน์ได้นะและทุกขั้นตอน นะครับ เรียกว่า ตรวจสอบได้หมดนะครับ และ ไม่มีการส่ง marker นะครับเราให้ส่งภาพมาก่อนเพื่อไม่เสียเวลาลูกค้าคุณลูกค้าบอกโอ๊ย ส่งภาพมาแล้วถ้าได้ก็ค่อยคุยกันถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรคุณลูกค้าก็ ไม่เสียอะไรด้วยนะเสียแค่ถ่ายรูปเวลาถ่ายรูปแล้วส่งภาพมาแค่นั้นเองเพราะนั้นเนี่ยแหละครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับฝากกันไว้ด้วย สวัสดีครับ